สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BeLLZ Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Leaf Green part ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็หลังจากที่เราเอาชนะยิมห้ามาได้นะครับ เราก็จะไปยิมหกต่อเลยนะครับ ก็ให้เราใช้เส้นทางเดิมนะครับ อ่า พอปั่นขึ้นเขาแล้วจะช้านะครับ อือหือ เจอเด็กแว้นอีก แถวนี้เด็กแว้นเยอะครับ ก็ให้เราออกจากเมืองนี้ทางด้านขวานะครับ ซึ่งตอนแรกเส้นทางนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็เราต้องเอาน้ำชามาให้กับยามที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะผ่านไปได้นะครับ อ่า แล้วเราจะเข้าสู่เมืองแห่งนี้นะครับ ตอนแรกเราจะไม่สามารถสู้ยิมได้นะครับ เราต้องมาสู้กับทุกคนบนตึกนี้ก่อนนะครับ พอสู้หมดแล้วเราก็จะสามารถมาสู้ยิมได้นะครับ ยิมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปสู้เลยแล้วกันเนาะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปสู้กับหัวหน้ายิมนะครับก็ใช้โปเกมอนพลังจิตนะครับ ธาตุพลังจิตนี่จะแพ้ธาตุมืดนะครับ โอ้โห แพ้จริงด้วยครับ Super Effective โดนไปทีนี้หมดหลอดเลย โห ได้เปอร์พันกว่านะ มีแค่สี่ตัวครับ ธาตุพลังจิตนี่มีน้อย ใช้ท่าเดิมครับ เป็นไงโอ้โห ตัวนี้ถึกกว่า เอาไปอีกทีนึง นี่ มาตัวที่สาม ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้นะ เอาขึ้นไป โอ้โห ใช้ Hyper Potion ด้วยนะครับ เป็นไง เรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวพลังจิตอีกแล้วนะครับ ก็ใช้ท่าเดิม จะชนะไหม โอ้โห ตัวนี้ ถือว่าถึกกว่าเดิมนะ อือหือ ไปอีกทีนึง เรียบร้อย โอ้โห เกือบอัพเวล ครับ ในที่สุดแล้วก็ชนะยิมนี้มาได้นะครับ ได้ตังค์อีก สี่พันสามร้อย ได้ท่ามาด้วยครับ ที เอ็ม ศูนย์สี่ เยี่ยมเลยครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ